ผมจะพาทุกท่านไปดูกริดสตาร์ทและก็สถานการณ์ในการ qualify ของรุ่น Moto2 กันก่อนครับกันต่อเลยครับ Moto2 ก็ต้องมาลุ้นครับสนามนี้เนี่ยน่าเสียดายที่นักบิดไทย อีกคนหนึ่งอย่างเคมินคูโบะนะครับจาก Yamaha VR46 Master Camp Team ไม่สามารถที่จะ เข้าร่วมการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ได้นะครับ Declare Unfit ลงไปซ้อมใน FP1 แล้วครับแล้วก็ FP2 ไม่ได้ลงไปซ้อม จากการที่ล้มในรอบ qualify ของสนามที่แล้วที่ปอร์ติเมา แล้วก็สนามที่แล้วเนี่ยฝืนอาการบาดเจ็บลงคว้าอันดับที่ 12 เก็บ 4 แต้มแรกมาได้ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้น้องเคมินคูโบะนั้นหายเร็วๆนะครับกลับมาแข่งขันในสนามหน้าที่เรือมองให้ได้ เดี๋ยวขอแวะจิบน้ำสักครู่หนึ่งครับแล้วเราจะไปลุยต่อในรุ่น Moto2 ครับ ไปครับมาดูผล qualify ในรุ่น Moto2 หน่อยหนึ่ง Moto2 สุดสัปดาห์นี้เนี่ย หลายคนก็คาดการณ์กันว่าสถานการณ์ต่างๆพอเข้าสู่ยุโรปอย่างแท้จริงทั้งปอร์ติเมาแล้วก็ที่เคเรสเนี่ยนักบิด big name หลายๆคนนะครับจะกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นอาจจะเป็นงานหนักของก้องสมเกียรติจันทราก็ได้ นะครับแต่นักบิดไทยเองก็แสดงให้เห็นว่ามีความเร็วในสนามนี้อยู่พอสมควรไปติดตามสถานการณ์ก่อนครับ หลังจากที่ผ่านรอบ Combined Practice Time ในรอบที่ FP3 ก้องสมเกียรติก็เหนื่อยหน่อยครับตกไปอยู่อันดับที่ 17 ต้องมาลุ้นในกลุ่มนี้ครับ นี่ครับก้องสมเกียรติ ก่อนแข่งสนามนี้เนี่ยลังอยู่ในอันดับที่ 6 บนแชมเปี้ยนชิพนะครับมี 45 แต้ม น่าเสียดายกับการที่ไปล้มในการเหยียบ track ที่เป็นฝนในช่วงของธงแดงครับไม่มีผลการแข่งขันเช่นเดียวกับนักแข่ง9 ถึง 12 คนในสนามที่แล้วนะครับดังนั้นก็มาส่งแรงใจแรงเชียร์กันก้องสมเกียรติครับ เข้าสู่ Q1 ออกไปก่อนเลยครับก้องบอกว่าขอผมขี่คนเดียวชอบขี่คนเดียวไม่ชอบขี่แบบมีใครตามครับ กลุ่มนี้ก็มี คามรอนโบบีเอครับ แล้วก็ซอนต้าวันเดชอนดีแลนเคนลี่ครับ นี่คือ pit ของอเมริกันเรซิ่ง2นักบิดอเมริกานะครับกล้องออกมาก่อนเลยครับ ได้รับการจับตามองมากครับจาก ฝ่ายถ่ายทอดสดแล้วก็สื่อในต่างชาติครับแล้วก็ข่าวล่าสุดเนี่ยตัวเขาเองก็ถูกยกให้เป็นหนึ่งในแคนดิเดต ของการที่จะได้ค่าก้าวขึ้นไปสู่ MotoGP ในฤดูกาลหน้า นะครับเช่นเดียวกับ teammate คืออาอิโอกุระว่าอาจจะมีโอกาสไปแทนที่ของทากะนาคากามิในส่วนของ LCR Honda ครับ ก็ออกมาครับฮอเกนาบาโร่ครับ มากอสลามิเรสนะครับนี่คือกล้องสมเกียรติจันทราครับ ออกไปหวดคนเดียวก่อนเลยครับ แล้วก็ไม่ทำให้แฟนๆชาวไทยผิดหวังครับก้องสมเกียรติช่วงแรกนั้นหวดกดเวลาได้ดีจริงๆครับและเวลาของก้องนั้นเร็วขึ้นอย่างต่อเนื่องครับขี่คนเดียวไม่ต้องพึ่งใครครับ นี่คืออีกคนหนึ่งที่อยู่บนกริดสตาร์ทครับโบเบนสไนเดอร์ครับ นักบิด ชาวดัชครับ ก้องสมเกียรติจันทรา แดงมา3 sector ครับแล้วก็ทะยานขึ้นมาเป็นหัวแถวเลยครับ คนที่น่ากังวลในช่วงแรกๆมีมาโกสรามิเรสโบเบนสไนเดอร์อัลเบิร์ตอารีนาสนะครับที่จะลุ้นแย่งตำแหน่ง top 4 เพื่อจะเข้าไปสู่ Q2 ครับ แต่ก้องเองก็ไม่ได้สนใจใครครับขี่คนเดียวโดดๆเลยครับ นี่คือมาโกสรามิเรสครับหมายเลข 42 ใช้รถแข่ง MV Agusta นะครับ สมเกียรติจันทราเองน่าเสียดายที่ในรอบ FP ทั้ง 3 FP เนี่ยไม่สามารถติด top 14 ได้ ดังนั้นก็ต้องมาเหนื่อยตรงนี้ครับทำให้ อายุการใช้งานของยางเนี่ยมันก็น้อยลง ฮิโรชิอาโอยาม่าครับคนญี่ปุ่นที่เป็นอดีตนักบิดในฝั่งของMotoGP แล้วก็ World Grand Prix ครับก็เป็นผู้จัดการทีมของ Honda Team Asia อันนี้ครับก้องสมเกียรติจันทรา ช่วงท้ายๆครับนาที 41.397 เป็นเวลาที่เซตไว้ครับ เร็วกว่าเวลาที่ทำได้ในรอบ FP3 ถึง 0.7 วินาทีครับเร็วมากจริงๆโอ้โหทีมงานปรบมือให้เลยครับ แล้วก็ ทะลุเข้าไปสู่รอบ Q2 แบบ ง่ายดายครับสำหรับกล้อง นี่ครับโบกไม้โบกมือทักทายแฟนๆคุยกับ chief mechanic สมเกียรติจันทราครับวิ่งไป1 run 8 รอบนาที 41.397 ครับควง 4 คนเข้าไปครับมีฮอเกนาบาโรอัลเบิร์ตอารีนาแล้วก็โบเบนสไนเดอร์ ถือเป็นหนึ่งในนักบิดที่ฟอร์มแรงสุดๆในชั่วโมงนี้สำหรับ Moto2 แล้วครับชนะมาแล้ว 1 ครั้งขึ้นโพเดียมต่อเนื่อง 2 ครั้งครับก็เป็นการคว้าอันดับ 2 นะครับที่เทอร์มัสเดริโอฮอนโดในประเทศอาร์เจนตินามาสู่ Q2 ครับ Q2 นักบิดที่รออยู่กล้องไม่สนครับออกมาก่อนเลยครับมีทางด้านของโบเบนสไนเดอร์ไล่ออกมานะครับโจโรเบิร์ตด้วย ไล่เรียงมาข้างหลังตรงนี้ครับมีเจคดิกสัน อัลเบิร์ตอารีนาสแล้วก็ไอรอนคาเนตครับไอรอนคาเนตสนามที่แล้วเนี่ยจากจังหวะล้ม ก่อนหน้ากล้องไปแค่เสี้ยววินาทีครับตัวเขาเองแขนหัก แล้วก็นิ้วก้อยแตกนะครับเข้ารับการผ่าตัดในวันอังคาร วันพฤหัสผ่านความฟิตแล้วก็ลงบิดได้นะครับ ทะลุเข้าสู่ Q2 แบบอัตโนมัติด้วยครับโอ้โหนี่ฮะอารอนคาเนตอายุ 22 ปี Flex Block HP40 ครับต้นสังกัดผลงานเยี่ยมมาก เชเลสติโน วีเอติครับดาวรุ่งจาก มูนี่ VR46 ครับจ่าฝูงมุตารางคะแนนสะสม นี่ก็ล้มไปก่อนเลยครับฮอเก้นาบาโร นี่ครับจังหวะล้มของนาบาโร ถลายไปครับ ที่โค้งแรก เปโดรคอสตาเริ่มจะฉายแววขึ้นมาให้เห็นครับพอเข้าสู่การแข่งขันในโซนยุโรปโดยเฉพาะที่นี่ครับที่เซอร์กิโตเดเคเรส เจคดิกสันครับ เร็วที่สุดในช่วงของการทำ Combine Practice Time นะครับ FP1 FP2 FP3 เจคดิกสันนักบิดชาวอังกฤษ แอรอนคาเนตครับพอจบการ qualify เนี่ยก็ ไม่สามารถถอดถุงมือเองได้นะครับกล้องเองช่วงท้ายๆก็ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 7 ได้ขณะที่โอกุระนั้นคว้า pole ไปครอง เร็วจริงๆครับโอกุระแล้วก็ช่วงท้ายก็เป็นเจคดิกสันที่พลาดล้มไป กลายเป็นว่า 3 นาทีสุดท้ายอันดับบนตารางเวลาของการ qualify Q2 ในรุ่น Moto2 เนี่ยไม่มีเปลี่ยนเลยครับ ทีมงานแก๊สแก๊สอัสพาทีมครับฮอเก้มาติเนสก็ดูลูกทีมอยู่ มีอาการส่ายหน้าเล็กน้อยนะครับคว้า pole ไปครองสำหรับคนนี้ไออิโกระ1นาที 41.289 ครับขณะที่เวลาที่เป็น All Time Lap Record ทำไว้โดยเรมี่การ์ดเนอร์นะครับ ในปี 2021 1นาที 40.667 วินาทีครับ นี่เลยครับ pit ของอิเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชียได้เฮเลยครับ โอกุระ pole สมเกียรติได้ออกสตาร์ทจาก grid ในแถวที่ 3 ครับ grid 7 เยี่ยมมากครับ โอกุระเข้ามากอดคอคุยกับทีม mechanic ครับนี่คือ แซมโลสครับ จอมเก๋าอีกคนหนึ่งในรุ่น Moto2 แคเนตเองครับก็ถือว่าทำได้ดีได้ออกสตาร์ทจาก grid ที่ 4 จินตนาการไม่ออกถ้าเขาไม่เจ็บนะครับอาจจะได้ pole ไปครองก็ได้ นี่ครับ แล้วก็มาสรุป grid สตาร์ทกันหน่อยนึงครับ สำหรับในรุ่น Moto2 ครับ ก็มาดูแค่เพียง grid 18 อันดับแรกครับ pole เป็นของโอกุระครับตามด้วยโทนี่อาบอลิโนแล้วก็แซมโลสครับ แถวแรกเนี่ยมีโอกุระนะครับ แล้วก็ขนาบข้างด้วย 2 คนจากมาร์ค VDS ก็คือโทนี่ อาโบลิโนกับทางด้านของแซมโลนั่นเอง grid ที่ 4 เป็นของแอรอนคาเนต นะครับ grid ที่ 5 เฟมินอัลเดเกมาได้ในช่วง 4 นาทีสุดท้ายครับ ดาวรุ่งชาวสเปนอายุ 17 ปีเท่านั้นเองครับ grid ที่5 grid ที่ 6 เป็นของเชเลสติโนวีเอติครับสนามนี้ยังคงมาแรงเช่นเคยครับ grid ที่ 7 ก้องสมเกียรติจันทราครับทะยานขึ้นมาจาก Q1 ด้วยอันดับ 1 แล้วก็ขึ้นมาคว้าอันดับที่ 7 ได้ในการ qualify Q2 ไม่เลวครับ grid ที่ 8 เป็นของโบเบนสไนเดอร์ grid ที่ 9 ออกุสโตเฟนันเดส grid ที่ 10 เปโดอคอสตาครับ teammate กันครับ grid ที่ 11 เจ็คดิกสัน 12 เป็นของอัลเบิร์ตอารีนาส13 ฮอเกนาบาโรครับ 14 โจโรเบิร์ต 15 แกเบรียลโรดิโกครับ 16 ลอเรนโซดาลาปอต้า 17 แบร์รี่เบลเตอร์ส 18 เป็นของมาเซลชรอตเตอร์นั่นเองครับ นั่นคือ grid start ครับของการแข่งขันในรุ่น Moto2 ครับ ส่วนนี้ก็ไล่เรียง grid ใน กลุ่มที่เป็น F ใน Q1 ครับ ไล่ลงมาก็เป็น 19 20 21 22 23 24 ครับ หลายคนอาจจะงงตัวเลขนะครับ ก็ไล่ดูตรงนี้ ดังนั้นเราก็ จำไว้แค่เพียงว่าโอคุระคว้า pole grid ที่ 2 โทนี่อโบลิโน grid ที่ 3 แซมโล grid ที่ 4 แอรอนคาเนต grid ที่ 5 เฟมินเอลเดเก grid ที่ 6 เนี่ยเป็นของเชเลสติโนวีติ grid ที่ 7 ก้องสมเกียรตินะครับ grid ที่ 8 เป็นของโบเบนไซเดอร์ grid ที่ 9 ออกุสโตเฟรนันเดสแล้วก็ grid ที่ 10 เป็นของเปโดอะคอสตาครับ ก่อนแข่งสนามนี้สถานการณ์เป็นดังนี้ครับ เชเลสติโนวีติครับนำเป็นจ่าฝูงมี 90 คะแนนนะครับ ตามด้วยอันดับ 2 เนี่ยโอกุระตามอยู่ 34 คะแนน อันดับ 3 โทนี่อโบลิโนอันดับ 4 โจโรเบิร์ตอันดับ 5 แอรอนคาเนตอันดับก้องสมเกียรติจันทรานะครับนักบิดไทยของเราตามอยู่ 45 คะแนน อันดับที่ ก้องอยู่อันดับ 7 นะครับ อันดับ 6 ขอไปก้องอยู่อันดับ 6 อันดับที่ 7 เนี่ยเป็นของฮอเกนนาบาโรอันดับ 8 มาเซลชอตเตอร์นะครับ อันดับที่ 9 แซมโลส แล้วก็อันดับที่ 10 ของเจคดิกสันครับ ตามด้วยออกุสโตเฟนันเดส ก็ไล่เรียงลงมาตรงนี้ครับ เปโดอคอสตาอยู่ในอันดับที่ 15 ครับ นั่นคือ grid start ในรุ่น Moto2 ที่เอามาฝากกัน นะครับ ผมเชื่อว่า สุดสัปดาห์นี้เนี่ยโอกุระแล้วก็ก้องสมเกียรติจันทรามีลุ้นที่จะคว้าตำแหน่งบนโพเดียมแน่นอน แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อเข้าสู่การแข่งขันจริงเนี่ย สถานการณ์จะเป็นอย่างไรเราต้องมาดูด้วยครับว่า race pace จะออกมาแบบไหนนะครับขณะที่ช่วงออกตัวครับนักบิดที่เป็นนักบิดในโซนยุโรปแล้วพวกเก่าๆเนี่ยโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปสู่ข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วก็มีเช่นเดียวกัน แต่หลังจากที่ผ่านการแข่งขัน 4 สนาม 5 สนามแรกมาเนี่ยเราเห็นการออกตัวที่ยอดเยี่ยมของก้องสมเกียรติจันทรา ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้เห็นก้องนั้นทะยานขึ้นไปอยู่กลุ่มหน้าได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นต้องมาลุ้นกันดู นะครับพรุ่งนี้การแข่งขัน Moto2 จะออกสตาร์ทในเวลา 17:20 น.ก็มาติดตามดูแล้วครับว่าผลงานของนักบิดไทยนั้นจะออกมาแบบไหนครับ